สำบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ป้านกเอี้ยงคือหลายแท้นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ตาตุตาโปนะ เห็นมันเยอะ เพิ่นหากันแล้ว เวียกเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดเสาแล้วเรียบร้อยแล้ว เทเสา 20 กว่าต้นนะ แล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ก็สิออกไฮ่ออกนา เฮ็ดเวียก
เมือให้แม่ใหญ่ป่น
มุม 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 สวัสดีทุกๆ ท่านเด้อจ้าเด้อ ยามเช้าๆ มื้อนี้วันพฤหัส พี่น้องเอ้ย เทิงฟ้ากะโล่งโจ้ง ก็เป็นตาสิแดดหรือสิครึ้มเนาะแม่เนาะ เห็นแดงๆ นี่เป็นตาแดดเด้ บรรยากาศยามเช้าๆ
ลูกของพี่น้อง
กฐินซิตี้ โอ้ย เบิ่งดูนะ กูสิล้ม โอ้ย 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 จะแม่นสะอาด เจียงปากเลอ บ้านสีหว่าง บ้านสีสว่างใต้พี่น้อง ผูกจักโตกับงัวนะ <coughs> พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เด็กหัวจีจี เสียมพาบ่ได้ถือออกมา เสียมอยู่นา ขี้งัว ส่วนหลายขี้ควายบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าครอบครัวใดก็ส่วนหลายสิมีแต่งัว ส่วนน้อยควายนะ มึงดูพี่น้อง ผู้ไก่ก็เห็นผู้เจ้าออกมาก็แล่นมาลัดแซวๆ ผู้ ฮู้จักความมาลีรอผู้ เต็มอยู่ กะไก่ชุเฮาสิประมาณ 10 กว่าโต บ่หลายพี่น้อง สิ 20 โตทั้งโตน้อย <laughs> 20 ปลายโตทั้งโตน้อย ไก่บ่หลาย เป็ดกะบ่แผ่เลี้ยงก็ได้ เอาไข่ไว้ก็หมากินเบิดพี่น้องเอ้ย ผู้พ่อน้องแท็กก็ยังย่างก็ปล่อยงัวเนาะ ผู้ลูกชายก็กำลังย่างมาพู้น ผู้บังเสาไฟเสื้อดำๆ ผู้ แล้วจะให้เพิ่นขึ้นจันเอาหมากม่วง พ่อเพิ่นจะเอามาตอกหัว งัวบุสวน งัวบุหัว แล้วก็สิคั่วจุจีให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ อยากกินข้าวไก่ก็ได้ แล่นใส่พระเจ้าทึบพึบพึบ ฮอดเถียงนาพาสุกเลยพี่น้อง สายยาเฮาคือเขียนลงว่าเถียงนาคอยสู้พี่น้อง แต่กี้ๆ เนาะ สู้ก็บ่เห็นจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย ดูผู้แล่นหยาบหยาบอยาก โอ้ คือมีแต่ตัวตาตุ่มๆ แท้ไก่น้อยนะฮะ ฮอดเถียงนาน้อยแล้วพี่น้อง เถียงนาฮ้างสับปะรังเค หล่นอยู่สองหน่วย ม่วงเลย อ่ะ คืนสั้นบักม่วงมึงดู ไป สนั่นอยู่ พากันอยาก เดินลัดผู้เจ้า แต่ผู้เจ้ายังอยู่กลางท่งพู้น อุ้ย แมงสร้าง แมงสร้างหลายอีหลี บินสนั่นอยู่ โอ้ เชื่อมาหยัดโบกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้นนี่นะหวาน กาบมันหนา หมากใหญ่อีก โอ้โห โห แมงสร้างหลายอีหลีพ่อมึง มันมาแต่ไสวะ พี่ห้ามงานเนื้อพี่งานพี่ ก็อยากเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าน้องดีเทคมาสั่นเอาเทื่อหนึ่งว่ะ มันบ่แข็งเด้อ คือผงแท้นะ มันบ่แข็งบ่คือผงแท้ สั่นกันแมงสร้างลงให้ไก่กิน
บักหนึ่ง เออ ผมก็มา นี่ นี่
ติ๊ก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  นี่เด้ไก่ติ๊กน้อย น้องกระถินก็ได้ เลี้ยงใหญ่แล้วออกมาหน้า ปู ดูนั่นน่ะ งามแท้ๆ แก้มแดงอ่องต่องพี่น้องเอ้ย น้องมาเก็บบัดนี้ลูก โอ้ โอ้ บักม่วงต้นนะงาม กินแซ่บ กาบหนาหมากใหญ่ มาหยัดโบกกินแซ่บๆ เนี่ย หิวข้าวเลยแหละ เว้าเรื่องหยัดโบกแล้วก็ได้ ท้องฮ้องจอกจอก
มีแต่ไก่ชนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด็ด
บรรยากาศอยู่เถียงนาพี่น้อง ก็มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ อยู่เถียงนาเฮาเนาะ ที่จริงก็อยู่พี้แหละ สะดวกสบายกว่าอยู่บ้านพี่น้อง แต่มาเฮ็ดได้แหละ ใจก็อยากออกมาอยู่พี้แหละ แต่ว่าค้าขายเครื่องก็ต้องขายอยู่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ถ้าสิออกมาขายพี้ก็ได้อยู่ ต้องเฮ็ดร้านใหญ่ๆ มันจั่งสิได้ขาย เพราะว่าอาชีพหลักๆ ก็คือขายเครื่องนะ นะ ห้ามยั่งอยู่นะ อุ้ย หน่อไม้เลี้ยงน้อง พ่อน้องดีแท็กออก พี่น้อง ในใส่เอ้ย อุ้ย ป๊าด เฮามามื้อน่ะคือว่าบ่มีเว้ย ข่อยส่องมึงนะ สองหน่อบักใหญ่ พอแกงได้พี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้อง เอ้ย สามหน่อ สี่หน่อ อ้าย พี่น้อง พ่อน้องดีแท็กกะปลูกกินเป็นเนาะ เออ สี่หน่อพี่น้องเอ้ย เอาบักใหญ่เนี่ย พอแกงสี่หน่อนะ เด้
เอาแนวมาหด
สี่หน่อพี่น้อง เอาขู่มาหดลูก เออ เป็นเสยหน่อย เฮ้ย งัวแล้วสิมาจกนี่นะเฮ้ย พอแกงพี่น้องเอ้ย สี่หน่อ โอ้ เอามาปลูกอีกเด้อเฮ้ยเด้อ ไปขอเอานำแม่เฒ่าอีกมาปลูกอีก แต่ว่าหน่อไม้อันนี้บ่อันนั้นปานใดพี่น้อง บ่ออก เพราะว่ามันเป็นแนวนี้นะ มันบ่ออก เฮาต้องขุดขี้ดินถม หน่อไม้สางไพนี่ มัน ถ้ามันซุ่มตลอดก็ออก แต่ว่ามันเป็นแต่ยามฝนพี่น้องเอ้ย นี่เด้ แหนงมันกำลังออก ถ้าแม่นอยากแกงก็ได้ หน่อไม้เลี้ยงน้อง แต่ว่าแพงมันให้มันแผ่มันพื้นซะก่อน ให้มันกอใหญ่แล้วจั่งแยกกอออกไปปลูกปาน
หน่อไม้แซ่บ
อุ้ย ห้วย มันมีปลาใหญ่อยู่เฮ้ย มาดิ หน่อไม้ นี่หน่อไม้ไร่ ออกหน่อแล้ว พ่อน้องดีแท็กเอามาปลูก ต้นกล้วยกับงัวเขามื้อน่ะกินหมดบ่ กำลังงาม กอหน่อไม้ก็สามกอพี่น้อง <coughs> ต้นกล้วยงัวกินหมด กำลังป่งขึ้นมาอีก โอ้ย กัดเบิดสุกอ สี่ห้ากอ ว่ามันถั่วลูกเด้อ อย่าหดใส่เหง้ามันเด้อ สิตายเด้อ ให้เบิ่งหน้ามันยืดก่อนพี่น้อง <laughs> ยังใส่ชุดนอนอยู่ พาล้างหน้าพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ หาใหญ่เพ้อเวอร์อยู่บ่ บ่ได้เอาผักบุ้งออกมานิบเนาะ
เอาแม่หน่อหนึ่งหน่อใหญ่เนาะเจ๊
เอาไปเฮ็ดซังเด้อ อุ๊ย แม่แล้วบ่ อีแม่แล้วบ่ทันละอยากเนาะ
อยาก
มื้อนั้นเราก็กิน เราอยากซะบ่ หน่อไม้อิหยังนี่นะ หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่นี่นะ
หน่อไม้อัน
สางไพ ขนาดพี่น้องออกแหนง ในสายป่านะคือบ่มี
นี่ ป่าทั้งคู่มาสอด
หดเบี้ยไม้ กอไผ่ แล้วก็ต้นกล้วย ต้นบักหุ่ง
มางมมาแกะเอาหอย
มีเจ้ย ต้นบักหุ่งนำเด้อลูกเด้อ แท้นะแม่มันน่ะสองลำนะ เพราะว่าเป็นสี่หน่อ โอ้ย เป็นตาสะออน หน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้เลี้ยงบ้าน หน่อไม้เลี้ยงคนนี่แหละ เอาซะ พาพี่น้องขุดขวยจุจี่กันบัดนี้พี่น้อง มาให้แม่ใหญ่ป่น ขั่วป่น ขวยมึงดู เอามาใกล้ๆ นี่นะ
มีเหรอเขาวะ
เอามาพี่คุนะ ขวยจุจี่มาให้แม่ใหญ่ป่นกับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กิน เพิ่นบ่ได้กินแต่เหิงล่ะ เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อ แนวแซ่บ คันลูกหลานบ่ให้กินก็บ่ได้กินได้ อันนี้จุจี่หยัง จุจี่ขี้หมู <laughs> ขุดเอาในฮูก่อนพี่น้อง นี่ กวาดโลด จะมีแต่จุจี่ขี้หมูพี่น้องเอ้ย มันมั่วบ่ บังไก่มันมั่วเด้อครับ เบิ่งมันมั่วเด้อกล้อง สอนก่อน ให้เพิ่นเฮียนเฮ็ด ถอยออกห่างดู มาเห็นผู้ขุดนำ โอ้ย บ่จะเห็นดอกพี่น้องว่ะ หน้ากับบ่ล้างอะ เจ๊สายแดก หน้าบ่ล้างรอฮอบที่ พี่น้อง บ่ได้ซ้อ ถ้าแม่นถือเสื้อกันยาวออกมา สิไปหาหอหน่อไม้ ถือเสื้อกันยาวออกมา ไปคุ้ยจุจี่นี่หลายปีเลยเด้อ พี่น้องเอ้ย มื้อแรกแหกมานปี 2021 เด้นี่ ปี 2020 ก็ยังบ่ได้ขุด 2019 ก็บ่ได้ขุดพี่น้องเอ้ย มาขุดปี 2021 <coughs> บ่อยากมากปานใดพี่น้องเอ้ย คันคุ้ยขี้คุ้ยน่ะมากได๋ เคยไปขุดแต่ยังน้อย แต่ตอนเป็นสาวนะ คุยหนึ่งน่ะนั่งขุดเป็นชั่วโมง เพื่อลุกนะจนเวียนหัวพี่น้องเอ้ย เพื่อลุกได้นะ บ่มากเนาะ อันจะแม่นไล่หยอกกันนะ จนแผ่นดินสะเทือน โพดสูนี่
ยังมาหยอกกู อันบอกยังมาหยอกใกล้ๆ กูเบิ่ง
ถ้าแม่ป่นใส่หัวผักเทียมพี่น้องแซ่บ
เสียงหยอกกัน อย่ามาหยอกกันกูสู
โอ้ หมาเฮาบ่สี่แล้วพี่น้อง โตดำๆ เนี่ยมันไปอยู่นำสาวแพง มันก็ไปอยู่ใหญ่ส่ำนี้แหละนี่ ไปเขาเลย บรรยากาศ พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ คุยมึงดู ส่วนออกก่อนลูก เบิ่งแม่เฮ็ดก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้ววะ อย่าไปส่วนลงฮอดพื้นติ ส่วนเอาแต่ออกกะขี้ควายก็ขุดไป ขุดลง แม่เฮ็ดไปได้ก็แบบนั้นแหละ อย่าเฮ็ดปุยใหญ่แบบนั้น ปุยใหญ่มันก็บ่เห็นแล้วว่าหน้าจุจี น่ะนะ โอ้ย หยอกกันเฮียบัดนี้ เลี้ยงหมาเป็น ถ้าแม่เพิ่นเลี้ยง ถ้าเฮาเลี้ยงนะตายเบิดพี่น้อง เพราะว่าจักมันเป็นปีสัง ถ้าเฮาเกือเฮาหยังหั้นนะ มันตายหมา
นี่ไปทางไหนเลยตัวนั้น
ลูกชายขุดจุจียามเช้า รีวิวบรรยากาศขุดจุจียามเช้า เมือป่นเช้าพี่น้องเอ้ย
นี่ สับสับ
ยายทำได้ไหนตัวหนึ่ง
ใช่
นี่นะ อ่ะ ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ มาฮอด 30,000 ซับไวๆ เนาะ จั่งสิได้ฉลองกันอยู่โนนสูง พี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปใด คอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบ หรือว่าบ่ได้ตอบในคลิปเบิดคลิปเลยก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สิคุยจุจีให้มันพอแล้วก็สิเมือพี่น้องเอ้ย สวยๆ แล้วล่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ที่บ่ถิ่มบ่ปะเฮา ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมา ปีปลายเลยเด้เนาะ แม่นบ่พี่น้อง แม่นแล้วเนาะ
ตัวใหญ่
ใช่ค่ะ จี่ขี้หมูแซ่บพี่น้องเอ้ย หอม พอๆ คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี